How do you feel when you're alone? How do you feel when you're alone? Come on and tell me.
สวัสดีครับนี่เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Hero Aerobic at Home เราทำได้คุณก็ทำได้เป็นรายการที่จะมาส่งเสริมสุขภาพสำหรับคนที่ชื่นชอบการเต้นแอโรบิกเอ้ มีหลายชื่อเหลือเกินแอโรบิกแอโรบิกเออนั่นแหละก็ตามๆเข้าไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบอยากจะรักสุขภาพอยากจะให้ส่วนบนหรือส่วนล่างของคุณนั้นกระชับเออไม่ว่าจะเป็นใบหน้าลำคอลำตัวช่วงล่างสะโพกเอวนะครับรวมถึงหน้าท้องอยากจะกระชับส่วนไหนนี่รายการของเราเราจะไม่ขายสินค้าแต่ว่าเราจะมานำเกี่ยวกับนี่เลยการเต้นแอโรบิกนะรวมถึงเอ่อใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับทางด้านหน้าอกนี่วันนี้ต้องชื่นวันนี้ต้องรับชมให้ดีเลยวันนี้เราจะมีการท่าเต้นเกี่ยวกับการกระชับหน้าอกนี่หน้าอกหน้าใจการฝึกลมหายใจนี่วันนี้ใครที่อยากจะเต้นแอโรบิกอย่างถูกวิธีนะครับเพราะว่าบางท่านที่ไปเต้นมานี่ก็เออก็เต้นเต้นตามเขาไปแหละนะก็ได้เหงื่อนะฮะแต่ว่าวิธีหลักการหายใจหลักการเต้นจริงๆมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะฮะซึ่งในวันนี้รายการ Hero Aerobic at Home ของเราก็จะมีหลักตัวนี้มาฝากด้วยสำหรับคนที่ชื่นชอบการเต้นแอโรบิกนะฮะเอาละฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคุณครูเขาจะรอนานเดี๋ยวผมเขาจะเหี่ยวซะหมดนี่เพราะว่าวันนี้ ติดตามชมกันให้ดีกับรายการ Hero Aerobic at Home นะฮะครูของเราจะแต่งตัวสวยทุกวันเลยเออนะฮะรวมถึง ผู้ร่วมอยู่ข้างหลังติดตามชมให้ดีมีกี่คนเออเนี่ยเอานะอย่าเป็นการเสียเวลาเลยไปเต้นกันดีกว่าครับกับรายการ Hero Aerobic at Home
Hero Aerobic at Home เราทำได้คุณก็ทำได้พร้อมเลยครับเริ่ม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สามเอาขาชิดมาเลยครับครั้งที่สี่ดีมากก้าวไปหลังหนึ่งก้าวเลยนะครับ ยืดไปด้านหลังนิดนึงโอเคขาย่อด้านหน้านิดนึงนะครับดีมากครับกระดกปลายเท้าขึ้นมา โอเคครับวางยืดขึ้นหายใจเข้า และออกขาชิดเปลี่ยนข้างหายใจเข้ายืด และยืดไปออกช้าๆหนึ่งสองสามครบสี่หายใจเข้ากลับมา ย่อออกดีครับให้ตึงไหมครับขากระดกปลายเท้าขึ้นมาด้วยครับดีมาก โอเค วางเต็มเท้ายืดขึ้นมา โอเคชิดวางดีมากแขนเก็บไว้ที่เอวไว้นะครับ สี่สาม สองเริ่มมาชิงย่ำครับเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอีกแปดเริ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสลับหนึ่งสองสามแตะหนึ่งแตะสองดีมากสามดีมากสี่เอาไป ห้า หก เจ็ดครบอีกแปดครั้งนะครับเริ่มหนึ่ง สองครบแปดเราสาม ครบสี่เรา two step ห้า หก เจ็ด แปด two step เก้าชิดเก้าครั้งที่หนึ่งดีมากครับ สอง สามดีมากสี่ ห้าครบแปดหกเก็บวายเจ็ด ขาอีกแล้วควายหลัง แตะหนึ่งสองสามเก็บวายควายหลังครับนิดหนึ่งควายนิดหนึ่งส้นเท้าครับไป ดีมากครับ หก เจ็ด ครบแปดแขนดึงมาด้านหน้านับหนึ่งอ้าวสองเก็บวายสาม สี่ ห้าดีมากหก เจ็ด แปดแขนมาหนึ่งพับไปสองดีมาก สาม สี่ ห้า หก เจ็ด butterfly หนึ่ง สองดีมาก สาม สี่โอเค ห้า หก เจ็ดสวนแขนมาเลยครับเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเดี๋ยวดึงบนครับเจ็ด ครบแปดดึงบนมา หนึ่งดีมากสอง สาม สี่ ห้า หกโอเคเจ็ดสุดท้ายแปดเก็บแขนไว้ก่อนครับพักนอนแขนหนึ่งดีมากสอง สาม สี่ ห้า หกดีมากครับเจ็ดครบแปดแล้ววาดแขนออกไปด้านหน้านะครับหน้าหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มแขนมาสอง สาม สี่เก็บ ห้าเก็บ หกเก็บดีมากเจ็ด ขึ้นเหนือศีรษะครับ หนึ่งขึ้นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดพักสักครู่ครับแขนพักก่อนดีมากสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ จ็ด ครบแปดแขนใหม่เริ่ม หนึ่งดีมากสองอ้าว สามดี สี่ครับ ห้าดีมาก หก เจ็ด แขนแปดบนครับเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะเก็บไว้ก่อนครับหนึ่ง สอง สามดีมากครับสี่ ห้า หก เจ็ด ครบแปดอ้าวเก็บไว้เคยขาหลังขึ้นมาหนึ่งดีมากดึงมาสองครับฟู้สาม สี่ดีมาก ห้า หก เจ็ด ครบแปดยกเข่าขึ้นมาใหม่ครับหนึ่ง สองนี่อัพครับสามดีมากครับ สี่ ห้า หก เจ็ด ครบแปดสลับแขนนะครับ หนึ่ง สอง สามดีมากครับสี่ ห้า หก เจ็ดแขนเก็บไว้ก่อนครับเริ่ม หนึ่ง สอง สามช่วงนี้เราจะเพิ่มครับสลับขาสามจังหวะนะครับแตะสลับข้างโอเคนะครับ เจ็ด ครบแปดสลับขาสามจังหวะสลับหนึ่งสองสามเก้าครั้งแตะหนึ่งแตะสองแตะสามเก้าแตะหนึ่งแตะสองแตะสามเก้าไหว้แตะหนึ่งสองสามครั้งที่สี่ดีมากฮึบ ฮึบ ฮึบครั้งที่ห้าไปเลยจ้ะฮึบ ฮึบครั้งที่หกไปเลยครับดีมาก ครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดโอเคพับขาหลังขึ้นมาใหม่สลับหนึ่ง สองสามดีมากพับขึ้นมาหนึ่งสองสามดีมากโอเคเริ่มได้ขาไปอย่างเดียวก่อนนะครับ ดีมาก โอเค สองรอบนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเกร็งหน้าขาขมวหน้าท้องยกเข่าขึ้นมาสลับสามครั้งนะครับเริ่มยกเข่าขึ้นมาหนึ่งสองสามดีมากหนึ่งสองสามที่นี้แขนยังนิ่งไว้ก่อนนะครับ โอเคครับดีมากครับ อ่าครั้งที่สี่แล้วนะครับ ดีมาก ครั้งที่ห้า โอเค ครั้งที่หกดีมากครับ ครั้งที่เจ็ด จากนี้มาแท็บมาที่เดิมก่อนนะครับสลับตาให้ต่ำสุดเพิ่มแขนมา ดีมากอ้าวสลับแขนขาสลับมาฮึบ โอเค ฮู้ ดีมาก ครั้งที่สี่ไปเลยจ้ะ ครั้งที่ห้าไปเลยครับ
Right here, let's go.
อ้าวมาขาตามหมายสลับข้างใหม่ ดีมาเริ่มใหม่นะจ๊ะ โอเคครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ดีมาก ครั้งที่สี่ครั้งนี้เราจะเตะไปด้านหน้านะครับ ครั้งที่ห้า ไปพร้อมนะจ๊ะ ครั้งที่หก เบาๆครับครั้งที่เจ็ด ครั้งที่แปดอาขาไปเริ่มจ้ะ ดีมากเตะไปด้านหน้าครับฮึบ ฮึบฮึบได้ไหมจ๊ะดีมากง่ายนะครับ โอเคครับ อีกรอบนะครับ หน้าขาเขมวหน้าท้องนะครับ อีกสองสุดท้ายจ้า และนิ่งเลยนะครับ โอเคสุดท้าย อ้าวสุดท้ายคลิกไว้อยู่ที่เดิมคลิกที่เดิมเลยครับ หางไปเลยจ้าจังหวะเดียวเลยนะครับดีมาก โอเคคลิกข้างเสร็จแล้วสี่ห้าหกเจ็ดไปด้านข้างครับเริ่ม แขนนิดหนึ่ง เริ่มนิ่งนะครับห้าหกเจ็ดซ้ายทูซ้าย โยกมาดีมากครับแขนข้างได้หายใจเข้าออกด้วย โอเคอีกสองครั้ง นิ่งเลยหยุดค้างไว้ อ่าผ่อนคลายหายใจเข้าแล้วออกเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ อ่าดีมาก อ่า แล้วสุดท้ายเลยนะครับ โอเคหายใจเข้ายกขึ้นขาชิดมา ก้าวไปหลังหนึ่งก้าวเลยนะครับยกขึ้นยืดไปเทน้ำหนักไปด้านหลัง หายใจเข้าออกลึกๆอ้าปลายเท้า ขาย่อนะครับนิดหนึ่ง ดีมากครับปลายเท้าขึ้นมาด้วย อ่ายืดแขนขึ้นหายใจเข้า พร้อมขาชิดด้วยนะครับดีมาก หายใจเข้าใหม่ก้าวไปด้านหลังยืดปลายออกสี่สามสองย่อ ปลายเท้ากระโดดขึ้นมาหน่อยดีมาก สุดท้ายก้าวขึ้นมา อ่าผ่อนคลายอีกครั้งนะครับ อ่า สบายค้างไว้เลยนะครับ
โอ้เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นี่การฝึกวิธีการหายใจนี่นะรวมถึงใครที่อยากจะแหมยืดเส้นยืดสายนะอาจจะเป็นตะคริวบ่อยอย่างนี้เส้นยึดอย่างนี้เลยนำวิธีที่วันนี้คนนำเต้นอาราบิกของเราหรืออาจารย์นำเต้นอาราบิกของเราในวันนี้ ลองไปฝึกใช้ดูลองไปใช้ดูนะฮะไม่ต้องเต้นก็ได้แต่ว่าใช้เป็นการเออนะตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะฮะใครที่แบบไม่ต้องไปหาหมอนงหมอนวดหรอกทำเองที่บ้านก็ได้นะครับรายการ Aerobic at Home ของเรานะฮะก็จะมีสิ่งดีๆอย่างนี้แหละมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกวันนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะในช่วงหน้าใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเพลง cover นี่เพราะว่าโอ้ยกระแส cover ตอนนี้ดีมากเลยตอนนี้กำลังแรงเลยนะครับใครที่ชื่นชอบเพลง cover ช่วงหน้าอย่าพลาดการรับชมเนี่ยช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
Do you feel when you're alone?
How do you feel when you're alone? Come on and tell me.